วันนี้นิกกี้เหลือเงินเท่าไหร่ครับ
สิบห้าบาท
อ่ะโชว์ดูซิว่าสิบห้าบาทเท่าไหร่อ่ะโชว์เอาเอาใส่มือเอาใส่มือเธอเอาใส่มือเธอลูกอ่ะวันนี้นิกกี้เหลือเงินสิบห้าบาท
ไปนะคะหนูลงไป
นิกกี้ได้เงินมาเท่าไหร่ครับ วันนี้ย่าให้เท่าไหร่
ยี่สิบบาทครับแล้วแล้วผมก็กินอีกสองบาทก็เหลือสิบห้าบาทครับ
อ๋อนิกกี้ใช้ไปห้าบาทเหรอครับ
ใช่เออผมผมกินไปสองบาทแล้วก็เหลือสิบห้าบาทครับ
ทำไมมันเหลือสิบห้าบาทในเมื่อมียี่สิบบาท
แล้ว
นิกกี้นิกกี้ใช้เงินไปสองบาท ได้มายี่สิบบาทก็ต้องเหลือสิบแปดสิเงินหายเหรอลูก เงินหาย
ไม่ได้หาไม่ได้หานะครับ
ทำไมมันเหลือสิบห้ามันต้องเหลือสิบแปดสิใช้ไปสองบาทใช่ไหม
อันห้าบาทที่ย่าเอาห้าบาทตอนเช้า อันนี้ย่าให้ซื้อกินครับ ตอนห้าบาท
เออครูรู้สึกงงๆแต่ว่านิกกี้เหลือสิบห้าบาทใช่ไหมเอาไว้ทำไมสิบห้าบาทเนี่ย
เออไว้หยอดกระปุกครับ
เอาไว้หยอดกระปุกเหรอครับ
เอาไปฝากออมสินครับ
ฝากออมสินแสดงว่าได้หยอดทุกวันเลยเหรอลูก
โอ้ยมีแค่ออมสิน
แสดงว่าได้หยอดทุกวันใช่ไหมลูก
ครับ
อ่าได้หยอดทุกวันอ๋อเงินเหลือตั้งสิบห้าบาทได้หยอดกระปุกสิบห้าบาทนิกกี้รวยแน่เลย
ขนาดผมมีผมมีพัน